สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ Mansion Studio นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป สุดท้ายนะครับที่ผมจะมาสอน การเคลื่อนไหวแบบต่างๆนะครับ อันนี้คือการเคลื่อนไหวแบบ shape tween นะครับ กดเข้าไปเลย สร้างหน้าใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ ในหน้าใหม่แล้ว เราก็ทำการสร้าง วัตถุขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะครับ อย่างเช่นผมจะสร้างวงกลม นะครับ วงกลม เป็น สีชมพู ผมต้องการจะเปลี่ยนสีวงกลมให้เป็น สีแดงหลังจากที่มันเคลื่อนจากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ แล้วก็ ทำการ keyframe เข้าไปที่เฟรมที่ สี่สิบ คลิกขวา keyframe แล้วเลื่อนมันมานะครับ แล้วเปลี่ยนสีมัน เป็นสีแดง จากนั้นคลิกขวาระหว่างเฟรม เป็น shape tween นะครับ ลองเล่นดูครับ อ่า shape tween นะครับ มีสมบัติในการเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนจากอีกสีหนึ่งมาอีกสีหนึ่งได้นะครับ เราทำหลายๆสีเราก็เปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนอีกเทคนิคนึงนะครับสำหรับ shape tween มันจะสามารถเปลี่ยนได้ทั้งสีและเปลี่ยนได้ทั้งวัตถุ เย้ ฮะมีความสามารถเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็สร้างวัตถุขึ้นมาหลายๆลูกคนละสีเลย อ่าคนละสีคนละสีเลย ใหญ่ไม่เหมือนกัน คนละสีเลยสร้างเลยครับคนละสีคนละสีสร้างรอบไปเลย หลังจาก เสร็จแล้วนะครับก็ keyframe ที่ประมาณเฟรมที่หกสิบนะครับ insert keyframe ลบออกให้หมด แล้วทำการ สร้างวัตถุขึ้นมาหนึ่งชิ้น แล้ว ก็ จัดให้มันอยู่ประมาณตรงกลาง ซ้ายโอ้ยใช้ free transform นะครับ ย่อมันนิดนึง เปลี่ยนสีมันให้เป็นสีรุ้ง ดูสวยแหววหวานแหวววุ้งวิ่งปุ้งฟิงฟุ้งฟิงกระดิ่งแมว นะครับหลังจากนั้นก็ลองเล่นดู อ่าดูดีเลยใช่ไหมครับสำหรับ shape tween นะครับ การเปลี่ยนวัตถุจากวัตถุชิ้นหนึ่งไปอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ฟับ ง่ายใช่ไหมล่ะครับ shape tween ชื่อ ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับ Mansion Studio สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ